ที่จริงอะเดวิดเป็นคนขับรถ แต่เขาเจ็บขา you hurt your feet.
I hit my toe.
แบบเลือดออกอะโอ้เห็นเลือดไม่ได้นะครับ ผมเห็นเลือดไม่ได้เลย Yeah, I think give four สี่อันพอแล้ว
Okay. Four. What we got here? Salad.
Salad.
Salad. Do you have a word for bacon? <laughs> No.
เบเบคอน
Bacon. This, this is sriracha sauce.
ใช่ เป็นซอสศรีราชานะครับ เป็นตาไก่ ก็นะครับวันนี้ก็อากาศดีเนาะตามที่ทุกคนเห็นว่าผมใส่เสื้อสีเหลืองเนาะวันนี้ใส่เสื้อสีเหลืองเพราะว่าอ่าอากาศ ยี่สิบแปด องศาครับ แล้วก็แดดมีบ้างนิดหน่อย แต่ลมแรงอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูวิว ก็นะครับเนาะตอนนี้ผมก็อยู่ที่อ่า Lygon Street นะครับ ตอนนี้ก็เดให้เดวิดดูดอกไม้ได้ Can you turn for me, please? Turn to the side.
Oh, I'm cameraman today.
Yeah.
Oh, look.
ให้เห็นตรงแบบว่า ตอนนี้แบบว่า ดอกไม้เอ้ยไม่ใช่ดอกไม้เขียวๆเดเป็น very green เนี่ย
The leaves are on the trees now, spring.
ใช่ เริ่มเขียวแล้ว
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands.
ที่จริงเนี่ย you can say hello <laughs> ที่จริงเนี่ยเดวิดต้องเป็นคนขับรถนะครับ Oh, <laughs> sorry.
Oh.
ที่จริงเนี่ยเดวิดเป็นคนขับรถ แต่เขาเจ็บขา you hurt your feet.
I hit my toe.
แบบเลือดออกอ่ะโอ้เห็นเลือดไม่ได้นะครับ ผมเห็นเลือดไม่ได้เลย นั่นแหละครับวันนี้ก็อากาศดีเนาะวันนี้ประมาณ ยี่สิบแปด องศา twenty-eight degree
Supposed to be, it doesn't feel like it.
No, it's outside. Only inside the car it's not cold, it's not warm.
Oh, that's because the air conditioning's on.
ใช่ ก็ใส่แอร์ไงมันก็หนาวนั่นแหละ แต่จริงๆ อากาศคือ ยี่สิบแปด
Is it twenty-eight? Does it say it's twenty? No, it says it's nineteen on there.
เก้า ไม่รู้เหมือนกัน
Melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And
I think park right here can park
Yeah, we can park in here, yes. This will be good.
ใช่ไหม
I can go down that way.
เดี๋ยวจอดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้ใส่เสื้อสีเหลืองที่แบบว่าเด่นมากเลยนะ Bumblebee very yellow <laughs>
Very yellow.
ไปไหนใครก็มอง <laughs> โอเคครับ ให้เดวิดเอาผ้าไปส่ง ส่งซักก่อนเนาะ เป็นผ้าปูเฉยๆครับ
Bye.
ก็นั่นแหละครับ เนาะเป็นวันนี้ก็เป็นวันที่แบบว่าอากาศดีวันหนึ่งนะครับ แล้วก็มาซื้อของกินของใช้ ซื้อของกินของใช้แต่ วันนี้เดวิดเจ็บขาเดี๋ยวผมให้ดู เจ็บขาสงสารอยู่นะครับ แต่ให้เดินไปฝั่งนู้น ก็นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ติดตามช่องเนาะก็อย่าลืมเลยนะครับ ติดตามช่อง m ออสซี่ นะครับ m ออสซี่ channel เนาะจะมีคลิปต่างๆนะครับ ที่แบบว่าออกมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมคิดว่าน่าจะไปเติมน้ำมันด้วย เข้า บี พี เลยครับ
Cheap today.
Here.
Yes. Here.
ไอ้ก็นะครับที่เนี่ยเขาขายน้ำแข็งเนาะนี่นะครับก็ขายเป็นถุงห้ากิโลนะครับห้ากิโลก็ห้ากิโลถุงหนึ่งก็สี่ดอลลาร์นะครับสี่ดอลลาร์ก็แปดสิบบาทแปดสิบบาทห้ากิโลนะครับหรือว่าซื้อไปสามถุงเลยเนี่ยสามถุงเขาขายไปที่สิบเอ็ดดอลลาร์เนาะหรือว่าสองร้อยห้าสิบบาทนะสามถุงนะครับแล้วก็จะมีแก๊สเนาะอันนี้ก็จะเป็นถ้าบ้านเราเขาเรียกว่าแก๊สปตทนั่นแหละอันนี้ก็จะขายกันอันนี้อันนี้ก็จะเอาไปปิกนิกพวกนี้นะครับเป็นแก๊สไม่ใหญ่เนาะน่าจะประมาณ แปดจุดห้า กิโลนะครับ แปดจุดห้า กิโลตกไป ถ้าสิบดอลสองร้อยห้าร้อยห้าร้อยแต่ทีเนี้ยถ้าเติมน้ำมันเนี่ยเขาเติมเขาเรียกว่าเขาจะไม่มีบริการเหมือนว่าที่ประเทศไทยเนาะที่ประเทศไทยก็จะมีพนักงานเติมน้ำมันใช่ไหมแต่ที่นี่ไม่มีนะครับก็ผมคิดว่าหลายๆประเทศในอ่าอเมริกาหรือว่ายุโรปนะครับเขาก็และออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยเขาจะไม่มีการเติมน้ำมันให้เนาะคือแบบว่าเราเหมือนเราบริการตัวเองใช่บริการตัวเองนะครับที่นี่ก็จ่ายไปทั้งหมดสามสิบสองดอลลาร์นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรา
It's only half a tank.
ครึ่งแทงเฉยๆไม่เติมเต็มเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันถูกเนาะก็เลยก็เลยบอกว่ามาเติมน้ำมันดีกว่า Something โอเค
My foot's okay.
เจ็บขาสงสารอยู่นะ เพราะว่าเรียกว่าอะไรนะ เดินไปแทงอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละไปแทงถังขยะครับเดี๋ยวเราไปซื้อของนะครับซื้อของต่อเนาะแล้วก็ unbox ของก็นะครับก็เป็นที่เดิมเนาะที่เดิมนะครับ
Right, that's the trolley. Do you want some to eat?
Yeah, I think give four สี่อันพอแล้ว
Two. Okay. Four. Okay.
Cardigan Street ห้องแล้วเนาะโอ้ลิส
Oh.
ถึงห้องแล้วนั่นแหละนี่เดี๋ยวพอดีพาไปแบบไปถนนอีกฝั่งหนึ่งเนาะ
Let's start unpacking the shopping. Are you helping?
No,
You're not gonna help?
I do.
<sighs> So pineapple.
Pineapple.
Oh, some apples you can put in there.
มะเขือเทศ
Oh, that's too difficult. Makrute.
มะเขือเทศ
Makrute.
เล็ก
Oh, there's more?
Yeah.
No, that's too long. They're only tomatoes. That's one word in English.
มะเขือเทศเล็ก
Makrute lek.
Yes. กล้วย
Gluey. Gluey.
ก็นะครับเราซื้อของมาเนาะ
Okay. Potato.
Oh, you don't know this. You need to know this. อันนี้คืออะไร
If I have to learn Thai for everything we unpack, we'll still be here at midnight unpacking the shopping.
No. What is it?
It's potato.
มันฝรั่ง
Man frang.
มันฝรั่ง
Man frang.
ฝรั่ง So it's look the same skin.
What if it's a red potato? You can get red potato.
มันเทศ
<laughs>
What is called when I talking to you this one?
This is tomato sauce.
Oh, what is it in this? I, I tell you later.
I can't remember that.
มะเขือเทศ
Makote.
What is called?
Makote sauce.
Sauce หรือ swap?
Sauce. Makote.
Yes. <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาของเข้าตู้เย็นก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็น
Pineapple.
สับปะรด
Separo. Avocado.
อะโวคาโด
No Thai word for avocado.
อะโวคาโด
Oh, it's just avocado then. Okay, good. That's one bag done. Let's see what we've got here. Salad.
สลัด
Salad.
สลัด
Salad. That's easy.
Yeah. อันนี้คือ
Banana. Gluey.
Yes. <laughs> ซื้อกล้วยมานะครับเป็นเด็กดีนะ
Mushroom. You must have a word for mushroom.
เห็ด
Yeah. Okay. Do you have a word for bacon? <laughs> No.
เบเบคอน
Bacon. <laughs> You just say bacon.
เบคอนแค่นั้นแหละจริงๆนะ
There's no Thai word for bacon.
No, we don't have the word for bacon. No, the bacon นั่นแหละ I think, yeah.
Okay. You must have a word for eggs. Oh.
Egg, you can be like what egg can be the ไข่เป็ด
Oh, it could be duck or... Oh, kai gai.
No, you have to say it correctly.
Kai gai.
Yes. Go on, quick, quick.
No.
ไม่ทันแล้วเนี่ยช้าไป
This is fish. Pla.
Yes.
Pla.
Or meat say เนื้อปลา
Near pla.
Yeah, we call it meat. Yeah, meat, fish, fish meat.
Fish meat. Near pla.
เนื้อ เนื้อปลา
Baza.
บาซ่านะครับ เป็นปลา สวายนะ
From where's it from? Vietnam?
มาจากไหนแล้วเนี่ย
Why we have to bring fish from?
Product of Vietnam pack in Australia.
Don't know why we have to bring fish from Vietnam. We have a lot of fish here. These are prawns. Fresh prawns.
Yes.
Gung. Kung.
Fresh soy กุ้งสด
Gung sop.
Yes. อันนี้ขายเป็นกิโลนะครับอันนี้เนาะ
Is basil. Kaprao.
<laughs> กะเพรา
Kapow.
ในการนี้ต้องใส่แก้ว Put in glass.
Keep it alive.
Yeah. มา
These are strawberries. And there's no Thai word for strawberries, is there?
สตรอเบอรี่
Strawberry. Okay. Strawberry. Oh, too much on there.
สตรอเบอรี่
Blueberry. I bet there's no Thai word for blueberry.
บลูเบอรี่
Blueberry.
<laughs> ก็ไม่มีชื่อพูดยังไง
Blueberry.
It's no name. What is it? Blueberry.
What about butter?
เนย
Noi.
เนย
Noi.
Yes.
Butter.
I saw. Yeah.
Rice. Cow.
ข้าว
Cow.
ข้าว differ.
Cow.
No. <laughs>
That sounds like a cow again.
No, you have cow. I said differ.
Cow. Cow. Pork. Moo.
หมู
Moo.
เนื้อหมู
Near moo.
ใช่
Pork.
อันนี้ก็ขายเป็นกิโลนะครับ ก็หนึ่งกิโลเนาะเป็นข้าวไทยเลย
How much was a kilo of rice?
อ่า
Is anyone interested?
กิโลหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
Oh, let me see if there's the rice on there.
ข้าวแพงอยู่นะครับ
Rice, here we go, two dollars ninety-five.
สองดอลลาร์กว่านะครับ เนื้อไก่
Near guy. Near guy. Moo.
เนื้อหมู
Near moo.
นะครับ แตงกวา
Tengua.
แตงกวา แต่มันไม่ใช่แบบว่าแตงกวาแบบประเทศไทยเนาะ
Tengua.
นี่มันเป็นแตงกวาแบบ where they come from Lebanese เนาะ
No, these are European style.
อันนี้เป็น ของ
They're grown here, but...
ใช่ของ European เนาะ มันเป็นแบบ เนี่ยแตงกวาครับ อันนี้ขาย ขายเป็นลูก
Yogurt.
โยเกิร์ต <laughs> ก็มันได้
For English people, that's yogurt.
โยเกิร์ ต
We say yogurt <laughs> here.
โยเกิร์ต ใช่ ถ้าเป็นออสเตรเลียก็จะโยเกิร์ตเนาะ You remember what I told you when you put up
No.
น้ำมันพืช
Oh, Naman Pur.
น้ำมันพืช
Naman Pur.
But this is a sunflower ก็เป็นน้ำมันน้ำมันพืชเป็นน้ำมันของดอกทานตะวันนะครับเนาะอันนี้ก็น่าจะห้าสิบบาทนะครับ
Sunflower.
น้ำมันทานตะวัน
I know what this is. This is sriracha sauce.
ใช่ เป็นซอสศรีราชานะครับ เป็นตราไก่ เป็นตราไก่ศรีราชา อันนี้มีขายของเวียดนามนะครับ
No one? No.
Product of ยู เอส เอ นำ เข้าจากอเมริกานะครับอันนี้
U S A. More cow.
ข้าว
Cow.
Yes.
Not cow. <laughs> Cow.
ข้าว
Two cows.
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้นะ
Broccoli.
บรอกโคลี
It's disappointing names of Thai vegetables.
ก็ไม่ได้มีชื่อยังไงบรอกโคลีนะครับไทย
Okay, these are gloves for your hands.
ถุงมือ
Tumar.
ถุงมือ
Tumur.
That's it.
That's it.
Yeah. ก็นะครับ ก็ของก็มี
Now I'm so hungry I've got to eat something.
อ่าอีปาต้องโกนะ ครับเดี๋ยวผมให้
I don't go, there's some left.
ดูไอ้แค่จะโชว์ถึงปาต้องโกเนาะนี่เป็นปาต้องโกเนาะที่แบบว่าเราทำแล้วแช่แข็งไว้นะครับ เดี๋ยวเอาเข้าไมโครเวฟเนี่ยนั่นแหละครับ แล้วก็นี่นะครับเนาะก็จะมีอะโวคาโดมีกล้วยปาต้องโกโอเคครับ นั่นแหละ You want to eat this now? Just that's it first
That's it.
ก็นะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับจะชอบคลิปนี้นะครับที่แบบว่าเราไปซื้อของนะครับของเก็บของใช้เนาะก็ยอดทั้งหมดน่ะเท่าไหร่เนี่ย How much is it?
One three one dollars, one hundred thirty-one dollars.
ก็หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ดดอลลาร์นะครับ ก็นะครับ โอเคครับ นั่นแหละ เดี๋ยวเราเจอกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ